ธีรทรเปิดเข้าไปแล้วได้โหม่งจังหวะนี้แล้วก็หนึ่งต่อศูนย์เลยครับโอ้โหธีรศิลป์แดงดาครับ
ต้องบอกว่าแนวรับของฟิลิปปินส์ประกบหลวมครับปล่อยให้
บดินทร์หาจังหวะบดินทร์จ่ายแปะเทียวสินซัดไก่โอ้โหแม่สุดท้ายนี่มันแม่ฉลับแล้ว
ของธีรศิลป์นี่มีบอลไปฉลับกองหลังครับแปะมาดูไม่จับเลยครับโอ้โห
ธีรทรเปิดเข้ามาติดทาบินาซัดเข้ามาโอ้โหของกฤษฎาธรขอแม่นๆครับเปิดเข้ามายิงไปเลยโอ้โหสองศูนย์ตรงนี้จะทางกฤษฎาครับแต่ว่ามีธงล้ำหน้ามาแล้ว
โอ้โหออกตัวล้ำ หนึ่งช่วงตัวครับอย่างน้อย
จี้เข้าหาบดินทร์หาจังหวะแต่งแล้วซัดลูกเดียวชนคานโอ้โหไม่ได้ครับ
ครับดูครับบอลแหวกอากาศมาเลยโอ้โห
คืนกลับมาสารัตเปิดเสาไกลธีรศิลป์มงตั้งเข้าในตามสูตรเลยโอ้โหไม่ได้ครับโอ้ยซัดตรงนี้ยัง
ไปด้วยนะครับ ธีรศิลป์ชงมาโอ้โหตามจังหวะพอดีเป๊ะทุกอย่างนะครับ
บอลแรกดีธีรศิลป์จะดีต่อโอ้โหอ่านดีครับเอาแล้วบอลยังเข้าทางธีรศิลป์ไหลเข้าท้ายแปะแล้วยิงดูดิโอ้โหไม่ออกเอกนิษฐ์ยังไหวน้องโดนดึงเสื้อเอ้าไม่ได้ครับหาเลยครับที่แล้วก็ถึงเส้นหลังของศาสลักเลงหักมา เพื่อนเข้าจุดไม่ทันเตะตั้งป้อมเลงลองเปิดเข้าไปหน่อยครับติดทางคิโดเอาเกี่ยวได้อดิศักดิ์ให้เอกนิษฐ์แต่งเข้าขวามุมมันอับหักกลับมาจากอีกทีนะครับบอลสองทีมไทยศาสลักใส่ลูกนี้เสาแรกครับยังทุบมาได้อดิศักดิ์ เปิดตักมาเอกนิษฐ์บอกเอาโอ้โหครับโอ้เด้งๆตรงนี้ลูกสองไม่มาครับ
พร้อมเล่นเลยเนี่ยให้สัญญาณมือนิดนึงนะครับ โอ้แล้วผมกับทำทางแล้วก็ กำกึ่งนะครับตรงนี้ ให้มาพอดีเลยแล้วจะจี
บล็อกครับตันยังไปได้แล้วให้เอกนิษฐ์พลิกเอกนิษฐ์ดึงจังหวะเข้าขวาเอ้าแล้วเจอสกัดตรงนี้ได้จุดโทษครับเอาแล้วครับ
ไกรสอนให้มาช่องนี้ครับแล้วหมุนมาเนี่ย โอ้โห
ค่อยๆเลือกแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยไปเลยครับ สองศูนย์ ครับทีมไทย
นาทีชุดใหญ่ เท่ากับว่า
สวยเลยครับธีรศิลป์เปิดอยู่ผ่านได้ชาร์จไปโอ้โหลูกนี้ทำสวยมากๆครับ สามศูนย์ โดยทางอดิศักดิ์ไกรสอน
ครับแล้วเอาบอลลงตรงนี้โอ้โหนิ่มๆเลยพร้อมเล่นต่อทันทีเหลือๆครับไม่ล้ำแน่นอนครับ
พลิกแล้วหาจังหวะไหลโอ้โหลูกนี้ไหลยากไปนิดนึงครับแล้วคิโร่ อดิศักดิ์ซัดลูกนี้โอ้โหโอ้โหยังติดเซฟครับโอ้บดินจี้แบบนี้ในกรอบมีตัวรองแล้วบดินหักบดินหักไปต่อเอ้าลูกนี้แล้วเข้าทางซัดไปแล้วโอ้โหมาแล้วครับ
ให้เยอะไปหน่อยครับแล้วพาเลี้ยงไปนิด ได้เกือบจะจบเลยครับแล้วดูครับ
เข้ามาครับเสาไกลมงชงตั้งแล้วสะบัดอีกทีหนึ่งโอ้โหตกพื้นยังต้องปัดทิ้งครับ
ก่อน ดูเปิดซ้ายลูกนี้เนี่ยเลยมาธีรทรแล้วเนี่ยครับมี
เซอร์เอ้าตัดได้ครับแล้วปรเมศแต่งเข้าขวาไหลให้สารัตซัดลูกเดียว